ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ส่งข้อความพระราชทานเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2563 เรื่อง ขอส่งความห่วงใยให้แพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ในสถานการณ์การระบาดของโรคปอดอักเสบโควิด-19 โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเราก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ต้องช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัส ภาระหน้าที่นี้แพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน ในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ต้องรับภาระและความเสี่ยงสูง ทั้งนี้ประชาชนผู้ที่ติดเชื้อได้ฝากความหวังไว้กับพวกเราที่จะดูแลรักษา และช่วยขจัดความทุกข์ให้หมดไป ข้าพเจ้าขอร่วมเป็นกำลังใจให้แพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์รวมถึงแพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ ให้มีกำลังใจต่อสู้เหตุวิกฤตนี้ข้าพเจ้าจะใช้ทุกสรรพกำลังของข้าพเจ้าให้ความร่วมมือช่วยเหลือเป็นกำลังหนุนให้แก่ทุกท่าน และขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จปราศจากโรคภัยทั้งปวง ทรงลงพระนามาภิไธยศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ประธานราชวิทยาลัยจุฬา